6 วิธีช่วยให้จำแม่น เชื่อว่าหลายคนนะครับอาจจะเคยเจอกับปัญหาว่า ขี้หลงขี้ลืมหรือลืมวางนู่นวางนี่ไว้แล้วก็หาไม่เจอหรือว่าลืมทำงานนู้นงานนี้นะครับ ซึ่งถ้าเจอปัญหาเหล่านี้แล้วก็ถือว่ามาเจอเรื่องราววันนี้ที่จะเล่าให้ฟังเนี่ยก็ตรงกับวิธีแก้พอดีเลยครับกับ 6 วิธีช่วยให้จำแม่นนะครับ ถ้าอยากจะเป็นคนที่มีความจำที่แม่นยำความจำที่ดีขึ้นแล้วก็เราก็มีเทคนิควิธีการหรือกลยุทธ์วิธีในการที่จะทำให้ไม่เป็นคนขี้หลงขี้ลืมนะครับ ลืมนู่นลืมนี่ ลืมตรงนู้นลืมตรงนี้ ลืมกุญแจบ้านนะครับ ลืมกระเป๋าตังค์ลืมโทรศัพท์ต่างๆ หรือลืมงานที่ควรจะทำณวันนี้อะไรแบบนี้ ลืมการนัดหมายต่างๆ ซึ่งวิธีการในการที่จะ ช่วยให้จำได้ดีขึ้นหรือจำได้แม่นขึ้นนั้น จริงๆก็ไม่ได้สิ่งที่ยากอะไรนะครับแต่ว่าการขี้หลงขี้ลืมนั้นก็อาจจะเกิดได้กับไม่ว่าจะเป็นเพศชายเพศหญิงนะครับ หรือว่าจะอายุมากอายุน้อยก็เกิดขึ้นได้เสมอเลย เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้วิธีในการที่จะช่วยให้เราจำได้แม่นขึ้นแล้วเราก็ถือว่าเป็นวิธีการที่ดีเลยทีเดียวเชียวละครับ ข้อแรกเลยนะครับ หลายคนครับ ถ้าเกิดขี้หลงขี้ลืมมากนัก ทำงานหลายอย่างมากทั้งวันเลย มีโปรเจกต์ 1 2 3 4 5 6 นะครับ มีแผนที่ต้องทำเยอะแยะไปหมด สิ่งหนึ่งที่จะช่วยเราได้ก็คือการจดบันทึกนะครับ การแค่มีกระดาษจดสมุดจด หรืออาจจะทำกระดาษ1แผ่น ทำเป็น to do list ว่าวันนี้ต้องทำอะไรบ้าง แล้วก็จัดลำดับความสำคัญแบบนี้ หรือถ้าจะให้ดีหน่อยก็อาจจะสมุดเป็นเล่มนะครับ แล้วก็จดบันทึกว่ามีอะไรที่เราต้องจดจำ มีอะไรที่เราต้องทำวันนี้นะครับ เพราะบางครั้งเนี่ยเรามีหลายเรื่องเต็มไปหมด ก็ทำให้เราอาจจะ พลาดหรือหลงลืมบางอย่างไปได้ เพราะฉะนั้นแล้วการจดบันทึกนะครับ ลงในสมุดลงในกระดาษ มีวันที่กำกับ มีลำดับความสำคัญนะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่จะช่วยให้คุณนั้นไม่ลืมอะไรง่ายๆ หรือไม่พลาดอะไรได้ง่ายๆอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็อาจจะใช้สมุดจดบันทึกนะครับ หรือจดเบอร์โทรศัพท์ จดอีเมล จดวันเกิด จดงานที่ต้องทำนะ จดยาที่ต้องกิน จดหมอที่ต้องพบวันไหนอะไรแบบนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็สามารถที่จะจดบันทึกได้ไม่ยากเลยทีเดียวเชียวนะครับ ก็ถือว่าเป็นวิธีการแรกในวันนี้ที่สามารถที่จะช่วยให้ความจำนั้นแม่นขึ้นได้โดยง่ายเลยทีเดียวเชียวนะครับ ต่อมาครับข้อ2 เมื่อพูดถึงการจดและจริงๆแล้วข้อนี้ก็ถือว่าสำคัญนะครับ ก็คือการดูแลร่างกายให้แข็งแรงเสมอๆด้วย เพราะว่าถ้าเกิดเราป่วยเราไม่สบายแล้ว ความสามารถในการจดจำต่างๆ ก็อาจจะหลงลืมพลาดได้นะครับ เพราะฉะนั้นการดูแลรักษาสุขภาพตัวเอง ให้มีความแข็งแรง กินอาหารที่ดีมีประโยชน์ ดีต่อสุขภาพ พักผ่อนให้เพียงพอนะครับ แล้วก็ไม่ทำงานในขณะที่เราอาจจะป่วยแบบเนี้ย ก็จะทำให้เรานั้นมีความจำที่ดีแล้วนะ ถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะตรวจสุขภาพทุกปีนะครับ เพื่อจะได้รู้ว่าสิ่งที่เราควรจะ แก้ไขปรับปรุงหรือว่า มีส่วนไหนป่วยอะไรแบบนี้รู้แต่เนิ่นๆก็จะสามารถรักษาได้อย่าง ดีเลยทีเดียว การทำให้ร่างกายแข็งแรงนั้นนะก็จะมีทั้งจิตใจด้วยนะครับ มีทั้งเรื่องของ ร่างกายด้วยที่เราอาจจะต้องรับประทานอาหารที่ดีออกกำลังกายเป็นประจำนะครับ ในส่วนของจิตใจแล้วเนี่ยเราก็อาจจะต้องฝึกสมาธินะครับทำจิตให้นิ่งพักผ่อน ให้เพียงพอแบบนี้ก็จะเป็นตัวช่วยทำให้เราไม่เป็นคนขี้หลงขี้ลืมได้ง่ายๆนั่นเองนะครับ ต่อมาครับข้อ3แล้ว ข้อ3หลายคนก็ใช้วิธีนี้นะครับ เขียนใส่กระดาษโน้ตเล็กๆ แล้วก็แปะไว้หน้าโต๊ะ แปะไว้ในรถ แปะไว้ในจุดที่เราจะต้องไปเจอบ่อยๆแบบนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นวิธีการที่ไม่ยากเลยทีเดียว หรือง่ายๆคือใช้โพสต์อิทแผ่นเล็กๆ กระดาษแปะแผ่นเล็กๆก็ได้นะครับ แล้วก็เขียนสิ่งที่มีนัดหมาย สิ่งที่เราต้องทำนะครับ ในแต่ละวันเป็นประจำ อาจจะอยู่ในจุดที่เราจะต้องไปเจอนะ อยู่ที่บอร์ดที่อยู่ที่โต๊ะนะครับ หรือว่าอาจจะเป็น ประตูนะครับ ตู้เย็นอะไรแบบนี้ที่เราอาจจะต้องไปสัมผัสหรือหน้าคอมพิวเตอร์ก็ได้ เพื่อที่ทำให้เราไม่ลืมในภารกิจที่มีความสำคัญนั้นๆ หรืองานที่เราต้องทำในแต่ละวันแบบนี้นะครับ ก็ถือเป็นวิธีที่3และสำหรับวันนี้ในการที่จะช่วยให้ความจำดีขึ้น หรือช่วยให้เราสามารถจำได้แม่นขึ้น จริงๆเราก็เพียงใช้ตัวช่วยเข้ามานั่นเองนะครับ 4 ครับ หลายคนเนี่ยเจอกับปัญหาของการวางของแล้วหาไม่เจอนะครับ เพราะอาจจะเกิดจากวางกุญแจ บางทีวางโต๊ะ บางทีก็วางที่เตียง บางทีก็วางไว้บนตู้เย็นแบบนี้ หรือบางทีก็เก็บใส่กระเป๋าอะไรแบบนี้นะ บางทีทำให้เรานั้นหาสิ่งที่เราต้องหาไม่เจอสักที หรือว่าเป็นปัญหาซ้ำๆแบบนี้บ่อยๆ เพราะฉะนั้นแล้วก่อนที่เราจะวางเราก็ต้องวางให้เป็นที่ครับ เช่น ถ้ากุญแจเราวางไว้ในลิ้นชัก ด้านขวาก็ต้องอยู่อย่างนี้เป็นประจำ ทุกครั้งที่เราใช้เราก็จะหยิบจากตรงนี้ ทุกครั้งที่เราวางเราก็ต้องจดจำและวางไว้ที่เดิมๆ พูดง่ายๆคือเก็บของให้เป็นที่เป็นทางและเป็นระเบียบครับ หรือบางครั้งเนี่ยเรารับประทานยาเป็นประจำยาเราก็ต้องวางในจุดที่เราหยิบจับได้สะดวกนะครับ แล้วก็ไม่หลงไม่ลืมไม่หายแบบนี้ก็จะเป็นตัวช่วยนะครับ ที่จะทำให้เรานั้นหาของเจอตลอดเลย ไม่หลงไม่ลืมแล้ว เพราะว่าเราวางของเป็นที่ก่อนที่เราจะวาง เราต้องใช้สติในการที่จะวางในจุดเดิมๆเป็นที่เดิมๆนะครับ เวลาเราจะใช้เราก็มาหยิบจากที่เดิม เพราะฉะนั้นถ้าทำอย่างนี้ได้ ไม่มีอะไรที่หาไม่เจอนะ แน่นอนเลยถ้าเกิดมันหายเนี่ยถึงจะหาไม่เจอครับ แต่ถ้าเกิดเราวางที่เดิมยังไงก็ต้องเป็นอย่างนั้น ถ้าเจอคนที่เป็นคนที่มีระเบียบวินัยนะครับ ถ้าไปเจอบ้านไหนเขาจะวางของเป๊ะๆมากเลย วางรีโมทตรงนี้ โทรศัพท์ต้องอยู่ตรงนี้ กระเป๋าต้องอยู่ตรงนี้นะ กุญแจต้องอยู่ตรงนี้ ร่ม กระเป๋า backpack อยู่ตรงนี้ ทุกอย่างคือเป็นระบบระเบียบ แล้วเป็นที่เป็นทาง เพราะฉะนั้นแล้วถ้ามีสิ่งผิดปกติปุ๊บเขาก็จะรู้ทันทีว่าทำไมของมันไม่อยู่ในตำแหน่งเดิมแบบนี้นะครับ หรือถ้าเกิดเราจะหยิบแล้วไปหาไม่เจอ ก็แสดงว่ามันหายหรือว่ามี something wrong หรืออะไรที่ผิดปกติได้นั่นเอง ก็ถือว่ามันได้ประโยชน์นะในเรื่องของการที่เราสามารถที่จะไม่หลงไม่ลืมแล้ว แล้วก็สามารถที่จะรู้ได้ว่ามีอะไรผิดปกติแล้วนะ ถึงมันหายไปแบบนี้ครับ ต่อมาครับ ข้อที่ 5 ละวิธีในการช่วยความจำนะครับ ก็คือการใช้อักษรย่อนะครับ แทนหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ การที่ใช้อักษรย่อเนี่ยก็อาจจะเป็นตัวช่วยทำให้เราจดจำสิ่งต่างๆได้ โดยบางทีเราใช้อักษรย่อแล้วก็ผูกเรื่องราว การใช้อักษรย่อนะครับ หรือตัวย่อก็ถือว่าเป็นคำเด่นที่จะช่วยทำให้เรานั้นสามารถใช้ภาษาไทยภาษาอังกฤษ แล้วก็เชื่อมโยงกันแล้วก็จดจำได้ เช่น วันนี้ต้องไปจ่ายค่าบัตร จ่ายค่าน้ำค่าไฟ แล้วก็ต้องไปพบหมอ รวมทั้งต้องไปทานอาหารเย็น ซึ่งเป็นวันเกิดของเพื่อน พูดง่ายก็เราก็อาจจะใช้คำย่อในแต่ละคำเพื่อทำให้เราจดจำได้อะไรแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นวิธีการหนึ่งที่แยบยลทีเดียว ก็ถือว่าหลายคนเนี่ยก็อาจจะใช้วิธีนี้เป็นตัวช่วยก็ได้นะ คือจำเป็นย่อๆ เป็นแพทเทิร์นเอาไว้ คล้องจองกันไว้นะครับ ก็จะทำให้เราสามารถที่จะจดจำเรื่องราวหรือสิ่งเหล่านั้นได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวเชียวครับ แล้วท่านผู้ฟังมีวิธีการในการจดจำสิ่งต่างๆได้อย่างไรนะ ก็สามารถที่จะพูดคุยกันได้นะครับ เรามาถึงข้อ 6 นะครับ ข้อสุดท้ายแล้ว ข้อสุดท้ายนะครับก็คือเราต้องหมั่นทำอะไรทีละอย่างโฟกัสทีละเรื่องนะครับ ถ้าใครเจอบริษัทแบบฝรั่งก็อาจจะบอกว่าให้ทำให้แบบ multitasking คือทำหลายๆอย่างพร้อมๆกันนะ การทำหลายๆอย่างพร้อมๆกันมันก็อาจจะเกิดการตกหล่นในงานบางงานได้นะ เพราะฉะนั้นแล้ววิธีที่ดีก็อาจจะมีสติทำให้ช้าลง แล้วก็ทำทีละอย่างนะครับคำว่า multitasking ก็ความหมายก็คงทำหลายๆอย่างในพร้อมกัน แต่ก็เวลาทุกครั้งที่เราทำในแต่ละสิ่ง ก็ควรจะต้องมีสมาธิมีสตินะครับ เพราะถ้าเราทำแบบลนเกินไปนะ ก็อาจจะทำให้พลาด แล้วก็หลงลืมสิ่งต่างๆได้ หรือถ้าเราพูดเร็วไปก็อาจจะทำให้ตกหล่นบางอย่างได้ พูดง่ายๆก็คือทำอะไรให้ช้าลงสักนิดหนึ่ง แล้วก็โฟกัสในแต่ละสิ่งแต่ละอย่างเท่านั้นเอง ก็จะทำให้เราสามารถที่จะจดจำสิ่งต่างๆได้ไม่ยากเลยทีเดียวเชียวละครับ แล้วท่านผู้ฟังมีวิธีการจดจำหรือวิธีการเพิ่มความจำอย่างไรกันบ้างนะครับ ก็สามารถพูดคุยเล่าให้ฟังกันได้ทีเดียวเชียวละครับ วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ 6 เทคนิคช่วยให้จำได้ดีขึ้น